ถ้าจะพูดถึงปุ้ยตอนนี้เนี่ยเขารู้จักปุ้ยในฐานะศิลปินสตริงหรือแฟนลำไย
เอาแฟนน้องลำไยมากกว่าครับ
จริงเหรอ
ครับผม
แล้วแล้วเรารู้สึกยังไงอย่างว่าเอ้ยจริงๆก็เป็นศิลปินมาก่อนน้อยใจไหมว่าเอ้ย แหมเราเป็นศิลปินเว้ย
ก็ก็ดีครับในมุมหนึ่งแต่ในมุมที่เราเราผมอยากเป็นนักร้องไงผมอยากให้คนชอบผมที่ผมทำงานได้
ถูกต้องแล้วแล้วก็เหมือนว่าทำงานเอ่อเต็มรูปแบบด้วยก็คือครบองค์ของมันเลยก็คือเป็นนักร้อง
ครับ
เขียนเพลงเอง
ครับ
เอ่อแต่งเนื้อเพลงเอง
ครับ
แล้วก็ใส่ทำนองเอง
ครับ
เอ่อเรียบเรียงเสียงประสานเองด้วยหรือเปล่า
เรียบเรียบเรียงดนตรีด้วย
เรียบเรียงดนตรีด้วย
ครับแต่เรียบเรียงก็จะมีหลายๆคนแต่ผมก็จะเป็นคนคิดอะไรครับ
อ่าอยู่ในนั้น
ครับ
นะฮะแล้วเผลอๆก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
ครับ
สสำหรับแทบจะทุกเพลงที่เขียน
ครับแต่ด้วยความดังของน้องลำไย ความดังของเขาคนก็จะมองข้ามตรงนี้ของผมไปหมดก็กลายเป็นแฟนน้องลำไย
อืม ใช่
ไปเลย
เอาหน่า
ครับ
เออเราก็ภูมิใจได้เนาะ
ก็ก็ภูมิใจอยู่ครับ
เออแล้วก็เรารักเขาอะเนาะ
ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> เพลงที่ตอนนี้ขึ้นถึง สี่ร้อยสี่สิบ ล้านวิวนะฮะใน YouTube เออก็คือชื่อเพลงกอดจูบลูบคลำ
ครับผม
แต่งให้ลำไยด้วย
แต่งด้วยความบังเอิญนะ คือเขาว่าวันนั้นนะเปิดเปิดวิดีโอคอลกันตอนตอนสมัยก่อนที่จีบกันใหม่ๆไงผมจีบเขาแหละแล้วเปิดกล้องรู้สึกว่าเขาว่าแต่งหน้าอยู่ผมก็นั่งเล่นกีตาร์ผมก็จะแต่ก่อนผมจะเล่นกีตาร์ทั้งวันนะครับก็นั่งเล่นเปิดกล้องแล้วเขาก็แบบน้อยใจผมด้วยความที่ผมอายุเยอะกว่าเขาเกือบสิบปีเขาก็บอกว่าเออเนี่ยหนูขาดทุนนะหนูเป็นเด็กพี่อะแบบอายุเยอะแล้วพี่ก็น่าจะต้องเคยมีแฟนแน่เลยอย่างเงี้ยเขาก็แบบอารมณ์ผู้หญิงอะครับหยอกหยอกกัน
อืม อืม
แล้วผมก็เลยแบบอยู่ๆผมก็ลอยเนื้อขึ้นมาว่า ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นในในในขณะวิดีโอคอลกันแล้วผมก็บอกอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวผมแต่งเพลงก่อนเพลงมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่ะแล้วผมก็ตั้งใจว่าจะจะแต่งเพลงนี้ให้เขา
อืม
แต่แต่งไปแต่งมามันก็มามาเป็นอันนี้ครับ มาเป็นกอดจูบลูบคลำ
เนื้อหาก็คือว่าเธอจะรับฉันได้ไหมถ้าฉันจะเคยเจาะ
ใช่เคยจับมือเคยเคยกอดเคยหอมคนอื่นอย่างเงี้ยครับมันมันก็มาเอง
กอดจูบลูบคลำคนอื่น เอ่อ ก่อนที่จะมาถึงเธอ
ใช่ใช่ครับ
และก่อนที่ฉันจะมาใช้เหล่านี้กับเธอ
ก็ใช่ครับ
เออเธอเธอเธอจะรับฉันได้ไหมใช่ไหมเออ
ครับ ครับ แล้วเขาก็โกรธมาก
<laughs> แน่นอนนี่
พอเพลงปล่อยมาเขาแบบเขาไม่ชอบแล้วเพลงเนี้ยมันมันดันดังด้วยแล้วเขาไปงานไหนก็เพลงนี้เขาจะโดนเปิดแล้วเขาก็จะแบบหงุดหงิดเวลาเขาได้ยินเพลงนี้ไม่ว่าแล้วเขาก็จะได้ยินทุกวันวันละหลายรอบไม่ว่าจะไปกินข้าวเขาจะพิมพ์มาแล้วว่าเออหนูไม่ชอบพี่เลยอะพี่แบบอะไรเงี้ย หลายปีนะประมาณสองสามปีครับอยู่แบบเนี้ย
เออ
ครับ
ดูสิเอ่อคนรักที่มีการเอ่อแต่งเพลงให้กันนะจากความรู้สึกที่เกิดขึ้นมา ตอนที่นั่งคุยกับเขาด้วยซ้ำไป
ใช่
ก็คือเอ่อเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาจากตัวของลำไย
ใช่ด้วยความที่ผมแบบจะซื่อๆอะไรผมคิดอะไรผมก็จะจะพูดไปเลยไงก็เลย
เอาศิลปินเป็นศิลปินเราก็แบบนี้แหละ
ครับก็เลยได้ได้มาเป็นแบบเป็นเพลงรักในแบบฉบับที่
ในในแบบแบบฉบับที่คนรักเราไม่ชอบ
ไม่เข้าใจใช่ครับเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเพลงนี้
แล้วแล้วชอบหรือยังไอ้ไอ้เนี่ยมันเจ็ดปีแล้วใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ฟังได้เลยครับแต่ก็แต่แต่เขาจะยังไม่ชอบครับแต่เขาเขาฟังได้แหละ
ฟังได้ อืม คิดยังไงไปแต่งเพลงนี้ให้กับแฟนเราอะ
ไม่ได้คิดมากกว่าครับมันเหมือนอารมณ์อ่ะมันอยู่ในในแบบอารมณ์อะครับตอนนั้น
เอาไม่ได้คิด